ซุปยอดมะม่วงเฮ็ดจั่งใดล่ะ
ซุปใบม่วง
เออ
มีมะข่อยบ่ล่ะ
บ่มีละ
บ่แม่มะข่อยซื้อมาถุงนึงวันนะ
เว้าปานนั้นไกลๆเนาะ
<laughs> มีนั่งหมูก็นั่งหมูซะ
หนังหมูไปเบิ่งตลาดก็ได้
มีงาบ่
งาขาวอะ
งาอย่างไรบดเนาะงาดำงาเกียงก็ใช่นี่ล่ะ
มีอยู่งาขาวอะเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดให้แรกเด้เริ่มแรกเลย
เดี๋ยวเริ่มแรกซอย มุนๆเกือบซอยหอมนะ
ซอยฮี่เลยติ
ซอยยาวนะซอยเป็นต้นเป็นต้นซอยบางๆ
อ๋อเออ
แล้วก็ ซอยแล้วก็มาเอาเกียร์ใส่คั้น ปั้นเอาน้ำออก
ปั้นจากน้ำ
เนาะปั้นออกจืดแล้วก็เสา
ล้างบ่ครับเนี่ย
บ่
มันบ่เค็มเลยครับเนี่ย
บ่เค็มดอกปั้นออกว่ามันเค็มเนี่ย
อ๋อคั้นคั้นแล้วก็ปั้นดิ
เออปั้นเอาน้ำออกให้มันจืด
เออ เออ
แล้วก็มีปลาบ่ต้มปลาร้าต้มน้ำปลาร้า
เอาปลาหยัง
ปลาทูก็ได้
ปลาทูแล้วเฮ็ดจั่งใดอีก
เนาะต้มปลาร้าเอาปลาร้าใส่
เออ
แล้วก็เอามาตำ
ตำจั่งใด
เอ้า ก็ตำคือตำแจ่วนี่นะ ตำบักถั่วกับงาก่อน ตำบักถั่ว
บักถั่วเด้ ฮะ บักถั่วเด้
ถั่วดิน ถั่วดินใส่จากถุงน้อย ถุงละ 5 บาท 10 บาทนะ ตำใส่กัน
บักถั่ว ตำงาให้แหลกก่อนแล้วใส่บักถั่วดิ
ตำบักถั่วให้แหลกก่อน แล้วก็มาตำงา ตำงาแล้วก็ตำปลาใส่ ตำปลาใส่ แล้วก็เอาน้ำปลาร้าจงเลงไว้ ต้มน้ำปลาร้าจงเลงไว้ ตำปลาแล้ว
เอาพอให้เป็นน้ำเนาะ จักหน่อยนี่ดิ
เนาะ ก็ใส่กะว่าให้มันข้นง่ายหั้นนะ
<coughs> ใส่หยังอีกคะเนี่ย
เฮ็ดหยังอีก ก็ปรุงรสเนาะ
เอา บ่
มะเขือเขียใส่จักหน่อย มีมะเขือเขีย
บ่มีแล้ว
บ่มีก็บ่ต้องใส่
บักพริกเด้บ่ใส่เลย
ใส่ก็เอาพริกป่นเนาะใส่อะ
เอาใส่ตอนเอาน้ำปลาร้าใส่นั่นดิ
เออ เวลาปรุงรส ปรุงชูรส ชูเลีย ชูรานะ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด
แล้วรสชาติมันสิออกจั่งใดครับเนี่ย
บ่ ก็แซ่บเนาะ
บ่ จำบ่ได้ว่ารสชาติมันสิออกจั่งใด ออกเค็มส้มนี่ดิ
เออ มันบ่เค็มส้มดอก มันก็มันก็ออกขมหน่อยนะ กันปั่นบ่จืดอะ ว่าเฮ็ดมื้อนั้น มีมิ้นกับย่านว่าแซ่บกว่า บ่ได้ใส่มะเขือเขียดอก แล้วมันบ่มี
เอาหลายปานใดครับเนี่ย ไอ้นี่
แม่น
ใบมะม่วง
เอาก็แล้วแต่อยาก
จะกำหนึ่งพอบ่
เอา มันกินผู้เดียวก็พอ ก็จะถ้วยหนึ่ง
<coughs> หลังห้องมัน
กินจนนั้นเหลือกินมื้อเช้าก็ซ้ำ
หลังห้องมันมีต้นหนึ่งไง ว่าสิไปลัก <coughs> อ้าว บ่แม่นว่าสิไปลัก ว่าสิไปขอเด็ดอยู่
มันบ่แก่เด้
บ่ ยังม่วงๆ ใหม่ๆ ออกแตกใหม่ๆ ฝนตกอะ
จัก 2 นิ้ว 3 นิ้วนะ มันจะค่อยกินดี จะให้มันแก่โหด ให้มันอ่อนโหด อ่อนโหดก็มุ่นหมดแล้ว มาคันนะ
เออ เออ สิลองเบิ่ง ซิมได้เป็นจั่งใด
อร่อย ซุปหอยได้บัด
ผ่านบ่
ผ่าน ผ่าน
นี่นะครับ ซุปใบมะม่วงนะครับ มาเด้อครับ ซุปใบมะม่วง ลองไปเฮ็ดกินกันเบิ่งนะครับ รับประกันว่าแซ่บนะครับ แซ่บ แซ่บครับ นี่กับข้าวกับปลา มีอยู่สองอย่างนะครับ ซุปใบม่วงกับแจ่วปลา แจ่วปลาแซ่บบ่
แซ่บ
เอาเบิ่งกล้องนี่
แซ่บ หน้าจังคือดำ
ครับ เดี๋ยววันนี้เรากินข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับ